เนื่องจากแม่ของฉันเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมเมื่อสองปีที่แล้ว ฉันใส่ใจดูแลสุขภาพของพ่อแม่โดยเฉพาะเรื่องโภชนาการ ฉันซื้ออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากมายให้แม่แต่กระดูกและข้อของแม่ก็ยังไม่เห็นความแตกต่างที่ชัดเจน หลังจากขอคำแนะนำจากแพทย์และปรึกษากับผู้ที่เป็นโรคข้ออักเสบฉันตัดสินใจเลือก Dulyn Sure ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่ของฉันทานได้ทุกวัน โดยไม่ต้องกังวลกับผลข้างเคียง ดื่มแล้วเห็นว่าสุขภาพแม่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นฉันซื้อมาให้เธอดื่มต่อถึงตอนนี้ ขอบคุณ Dulyn Sure สุขภาพของแม่ฉันจึงฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ทาน Dulyn Sure แม่ของฉันไม่ได้พบแพทย์อีกเลยที่น่าแปลกใจกว่านั้น คือแม่ของฉันไม่มีอาการป่วยเล็กๆน้อยๆอีกต่อไป ต้องขอบคุณ Dulyn Sure สุขภาพของแม่ฉันจึงฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ทาน Dulyn Sure แม่ของฉันไม่ได้พบแพทย์อีกเลยที่น่าแปลกใจกว่านั้น คือแม่ของฉันไม่มีอาการป่วยเล็กๆน้อยๆอีกต่อไป
ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่ยาและไม่สามารถใช้ทดแทนยาได้